เมื่อวินาทีที่มีการประกาศว่างาน K-POP Super Model ปี 2022 จะมีวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง IVE เข้าร่วม ผมก็มีความสนใจในงานนี้แทบจะทันที หลังจากนั้นไม่นานการเข้าร่วม line up ของ Kwon Eunbi ก็ทำให้ผมตัดสินใจได้ว่างานนี้จะต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน และด้วยความที่อยู่ในช่วงกระเป๋าแห้งสุดๆ แถมไม่อยากจะเข้าร่วมสงครามกดบัตรกับใครเขา ผมจึงตัดสินใจซื้อที่ถูกๆในโซน A โซนที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดของ Thunderdome โดยกะจะไปมองมุมข้างของน้องๆก็ยังดี และเมื่อวันงานมาถึง ตอนแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่คิดจะทำ vlog ตัวนี้ แต่หลังจากที่ได้ไปให้สัมภาษณ์ในช่องของโอติงบวกกับเจอแฟนของช่องที่เข้ามาทักทายพูดคุย ก็ทำให้ผมตัดสินใจควักกล้องมือถือมาถ่ายทำเล็กน้อย ซึ่งคุณภาพเสียงมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่คอนเสิร์ต K-POP Supermodel นะฮะ ก็จริงๆแล้วเป็น K-POP เป็นคอนเสิร์ตรวมๆเนาะ แต่ว่าผมอยากมาดูวันนี้ก็อยากมาดู IVE นะครับ กับอยากมาดู พี่อึนบีนะครับ พี่บีนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับแฟนเพจ2คนนะฮะ ที่ออกกล้องหน่อยนะครับ สวัสดีนะฮะ ก็ หวังว่าวันนี้จะสนุกกันนะครับ เดี๋ยวถามชื่ออะไรกันนะบอกชื่อได้ไหมฮะ
ชื่อการครับ
ชื่อการชื่อ
ชื่อเจครับ
พี่เจนะครับ นี่เป็นเมนใครกันบ้างอยากมาดูใครกันบ้างบอกหน่อยครับ
มาดูน้องไอซ์ครับ
น้องไอซ์นะครับ ไอซ์คนไหนเป็นพิเศษไหม
อ่ากาเอินกับน้องเลครับ
โอเคนะชนกันนะครับ ผมกดโกรธใส่ก่อนเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
โอเคนะครับ แล้วก็ทางอยากเจใช่ไหมเจ
ใช่ครับใช่
อยากบอกมาดูใครมาดูใครพิเศษตอนนี้
อ๋อดูวอนยองครับแล้วก็น้องจีวอน
วงยอง น้องจีวอน
อา
น้องลิสนะฮะตาลิสของเรานะฮะก็กดโกรธให้ผมก็ถือว่าเป็นเมนผมแต่ทุกคนนะผมก็กดโกรธหมดนะไม่มีใครอยาก
ครับ จริงๆจริงๆก็ดูทุกคนแหละครับแต่ว่าสองคนนี้เป็นพิเศษ
อ๋อไม่มีคนใช่ อ๋อเป็นพิเศษนะฮะโอเค
พี่อึนบีด้วยพี่อึนบี
ใช่ผมกดโกรธอีกรอบนึงนะโอเคแล้วก็
อา
ว่าน้องมาถ่ายครั้งแรกก็เลยว่าถ้ามีโอกาสก็อยากมาดู
สักหน่อยเนาะ
ครั้งใช่
นะฮะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าเดี๋ยวตอนคอนเสิร์ตจบจะเป็นอย่างไรต่อไปความรู้สึกจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อได้นะครับก็ตอนนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปสนุกกับคอนเสิร์ตกันนะครับ เย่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 
มาที่ตัวคอนเสิร์ตกันบ้าง ก่อนอื่นเลยคือที่นั่งของผมถูกเปลี่ยนครับ โดยจากโซน A ที่ซื้อไว้ก็ถูกย้ายมาเป็นโซน B แทน ซึ่งใน Thunderdome นี้ก็มีหลายโซนที่ถูกผ้าสีดำคลุมเอาไว้ คาดว่าอาจจะเพราะมีผู้ชมที่ซื้อตั๋วมาไม่เพียงพอนั่นเอง ถึงผมจะเสียดายหน่อยที่ไม่ได้เห็นด้านข้างของศิลปินอย่างใกล้ชิด แต่อย่างน้อยที่นั่งของผมมันก็ไม่ได้ห่างจากเวทีกลางของคอนเสิร์ตมากนัก และก็เรียกได้ว่าเป็นมุมที่ไม่เลวเลยทีเดียว ผมจึงไม่ได้มีปัญหากับผู้จัดในครั้งนี้แต่อย่างใด เปิดมาด้วยวง Seven Stars วงที่มีสมาชิกครึ่งหนึ่งเป็นชาวเกาหลีและอีกครึ่งหนึ่งเป็นชาวไทย ซึ่งผมมองว่าพวกเขาก็ทำการแสดงได้ดีเลยทีเดียว และหลังจากนั้นพวกเขาก็ทำการ cover เพลง Maniac ของ Stray Kids ร่วมกับเหล่านางแบบนายแบบที่มาเดินโชว์ตัวให้เห็นกัน ใช่แล้วครับ แท้จริงแล้วงานนี้คืองานที่นำผู้เข้าแข่งขันซูเปอร์โมเดลมาโชว์ตัวให้ทุกคนได้ดู ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีการแข่งขันมาสักพักแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการปรากฏตัวของพวกเขาและเธอในวันนี้ จะมีส่วนในการคัดเลือกในรอบต่อไปหรือไม่ แต่พวกเขาก็ถือว่าสร้างความบันเทิงให้กับพวกผมได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว และวินาทีที่ผมรอคอยก็มาถึง นั่นคือการปรากฏตัวของ Kwon Eunbi ที่นี่เป็นการมาไทยครั้งแรกของเธอในรอบ 3 ปีเลยทีเดียว โดยเธอก็นำเพลงเพราะๆมาร้องอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลง title 3 เพลงหลัก รวมถึงเพลงหน้า B ที่ผมชอบมากๆอย่าง Blue Eyes อีกด้วย
Eyes on me 언제까지나
ซึ่งแม้ว่าคราวนี้เธอจะมาคนเดียว แต่ก็ถือว่าเอาเวทีอยู่มากๆครับ สมกับที่เคยจัดคอนเดี่ยวของตัวเองมาแล้วจริงๆ คนต่อมาคือจองเซอุน ศิลปินเดี่ยวจาก Starship Entertainment ที่ขนเพลงเพราะๆฟังสบายๆของตนเองมาอย่างมากมาย แต่ที่ผมชอบมากๆก็คงจะเป็นหนึ่งในผลงานปีนี้อย่าง Roller Coaster
Just like a roller coaster.
แถมยังเปิดโอกาสให้แฟนๆในฮอลล์ได้มีส่วนร่วมในการร้องเพลงนี้อีกด้วย ก็นับว่าเป็นศิลปินโซโล่อีกคนที่มากฝีมือและน่าจับตามองจริงๆ ต่อมาคือศิลปินสายฮิปฮอป2คนอย่างเกรและไซมอนโดมินิก ซึ่งต้องออกตัวก่อนเลยว่าฝั่ง K-pop นั้นผมไม่มีความเชี่ยวชาญเลยแม้แต่นิดเดียว นี่จึงเป็นวันแรกที่ผมได้รู้จักทั้งสองคนอย่างจริงจัง ซึ่งมันก็ไม่ผิดหวังเลยครับ พวกเขาทั้งคู่เอาเวทีได้อยู่มากๆ ทำให้หลังคอนเสิร์ตจบ ผมได้รู้จักเพลงใหม่เจ๋งๆอีกมากมาย แถมบางเพลงผมยังเคยฟังแล้วเสียด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เป็นผลงานของเขาเท่านั้นเอง แล้วก็มาที่ main event ของเราในวันนี้ 6 สาว IVE ที่เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นได้ลั่นฮอลล์แน่นอนว่าสมาชิกบางคนอย่างอันยูจินและจางวองยองเป็นคนที่ผมเคยเห็นตัวจริงมาแล้ว แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องเมื่อ 3 ปีก่อน และพวกเธอได้เติบโตเป็นอย่างดีจนตอนนี้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เต็มตัว ทางด้าน member คนอื่นก็มีออร่าที่ไม่แพ้กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะพี่กาอึลที่สวยเอามากๆ และน้องเรที่น่ารักเอาสุดๆ และพวกเธอก็ได้ขนเพลงมาโชว์อย่างเต็มที่ทั้งสิ้น 4 เพลง ซึ่งแน่นอนครับว่าจำนวนน้อยที่สุดในงานนี้ เพราะว่าพวกเธอเพิ่งเดบิวต์ แต่ 4 เพลงนั้นก็เป็นผลงานพรีเมียมทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Afterlife ที่กำลังดังที่สุดในเกาหลีขณะนี้ Eleven เพลงเดบิวต์และเป็นหนึ่งในเพลงที่ผมชอบที่สุดในปีที่แล้ว Royal เพลงหน้า B ที่โดดเด่นที่สุดของวง และแน่นอนว่าที่เพลงแห่งปีอย่าง Love Dive ที่ระหว่างตอนที่พวกเธอแสดงอยู่ ผมก็ได้รู้ตัวว่าปีนี้ผมได้ดูว่าที่เพลงแห่งปีถึง 2 เพลงเลยทีเดียว ก็เรียกว่าไม่เสียชื่อที่มาตามวงการ K-POP อย่างจริงจังแล้วล่ะครับ แม้ว่าช่วงเวลาที่มีร่วมกับพวกเธอมันจะสั้นไปเสียหน่อย แต่มันก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ผมสนุกเอามากๆ และหวังว่าจะได้เจอกับพวกเธออีกในอนาคต ซึ่งมันอาจจะเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้